เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม bleach brave souls แล้วอยู่กับผม D-ROYSER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดประดับ หนึ่งร้อย ใบกันนะฮะ ผมมีตั๋วประดับอยู่ หนึ่งร้อย กว่าใบ แต่เราจะมาเปิดประดับกันนะครับ วันนี้มาดูว่าของชิ้นไหนจะตึงของชิ้นไหนจะเกลือ หนึ่งร้อย ใบ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าฮะ วันนี้ก็เอาเลนจิมาทำปกเลยนะฮะ ผมไม่ได้มีตั๋วเดียวนะฮะ ไม่ได้มีตั๋วประเภทเดียวนะครับ แต่ว่าจะเป็นตั๋วรวมนะฮะ ตั๋วเทา ตั๋วรุ้ง ตั๋วทอง ตั๋วรวมกันเลยนะครับ รวมกันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบ หนึ่งร้อยนิดๆ เรามาเริ่มกันที่ตั๋วเทาก่อนนะครับ เพราะว่าตั๋วเทาเป็นเกรดต่ำสุดนะฮะ เปิดแบบซอฟต์ๆก่อน อ่า อ่าฮะ อย่าปลุกเนื้อ สมุด สมุดสองเล่มเลย เดี๋ยวก็ฉลาดเลยนะ อย่าปลุกเนื้อ สมุดกับยาปลุกเนื้อนะ ยังไม่มีอะไรดีเด่น นี่สึงหงอคงรัดเก้า นาฬิกาแปลงร่าง โอเค ครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตั๋วรุ้งนะฮะ ตั๋วรุ้งมีทั้งหมด เก้าสิบสาม ใบนะ แต่ผมดูว่ามันเปิดสูงสุดได้ครั้งละเท่าไหร่นะ โอเค ครั้งละ ห้าสิบ ใบนะครับ เดี๋ยวเราเปิดครั้งแรก ห้าสิบ ใบก่อนเลย มาครับ ห้าสิบ ใบแรก โอเค ออกแบบนี้สวย โอเค ได้ ไอ้ที่บินเนี่ย ที่บินเนี่ย สวยเลย ที่บินในเรื่องอ่ะ แล้วก็แชปปี้กระต่าย อ่า นวมนะฮะ นวมก็โอเค นกโอเค ดาบไม้พอใช้ได้ครับ ดีอยู่ ตารองวิญญาณหน่วยศูนย์ใช้ได้ครับ โอเค เสื้อคลุมพวกนี้จะเห็นบ่อยฮะ ของสามดาวนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์ นอกจากเราเอาไป อ่า เอาไปตีบวกไปผสมกันต่อนะฮะ แต่ว่าผมว่ามันจะเปลืองนะ เราไปอัพพวกสี่ดาวดีกว่าง่ายกว่านะฮะ นี่ครับ มีอันเนี้ย อันเนี้ยดีหน่อยสีฟ้าเนี่ย แล้วก็นวมเนี่ยพอใช้ได้ อืม แว่นตาพอเล่นได้ครับ ไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมาย กุ๊กไก่นี่ผมยังไม่เคยได้นะ แชปปี้กระต่ายนี่ดีแน่นอนครับ แต่ว่าไม่ ไม่ ก็ยังไม่ถึงดีสุดนะ ดีสุดต้องเป็นแชปปี้ทองฮะ มาต่อครับ อ่า อันนี้หลังจากเปิดไปห้าสิบแล้วมันก็จะเปิดได้แค่ครั้งละสิบนะฮะ เพราะว่ามันเปิดได้มากสุดครั้งละห้าสิบ โอเค ขวด ไอ้ขวด ไอ้แบบแม่แกะดีเลย โอเคกูก็ดีนะ แต่ว่ามันดีสำหรับ อ่า อารันคานะฮะ เอปาด้า อะไรประมาณนี้ ข้าวปั้นยังไม่เคยได้ ไม่ค่อยดีนะ อ่านดูสรรพคุณแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับ มาต่อไปเลย โอ้ อันนี้ดีอยู่ฮะ ดีอยู่ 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 พวกนี้ก็ ไอ้พวกราเมง พวกอะไร อุ้ย ยาเม็ดดีมาก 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 โอเค ยาเม็ดถ้าเทียบเป็น tier นี่ก็ tier A เลยนะฮะ ครั้งต่อไปครับ ออก ออกสเต็ปลุงทุกอันเลยนะ อืม ไม่ค่อยมีอะไรครับอันนี้ ประดับนะครับ จริงๆเรา ผมแนะนำว่าอย่าไปเปิดนะฮะ อย่าเอาเพชรไปเปิด ให้เปิดจากไอ้ตั๋วฟรีที่เราได้ได้เนี่ย สะสมเอา หรือไม่ก็เปิดทีละใบทีละใบก็ได้ฮะ ผมว่ามันจะคุ้มกว่า เพราะเรทในการเปิดกาชาประดับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกลือครับ เกลือกว่าเปิดตู้เยอะเลย หนังสือนี่ได้บ่อยมากฮะ เหลือสามใบครับ โอเค นี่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  อันนี้ว้าวสุด รูปกะโหลกนะฮะ รูปกะโหลก รูปกะโหลกคือดีมากครับ ดีมาก เทียบเป็น tier ก็ tier A เหมือนกัน ตั๋วทองสี่ใบ จัดไป อืม ต้องอย่างนี้ โอเค อ่ะ อันนี้ใช้ได้ครับ นี่ อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก ตีมดดินนะฮะ สำหรับด่านมดดิน ยาเม็ดก็ค่อนข้างดีฮะ ได้มาสองอันเลยนะ ผมว่าดีนะ นี่ไอ้ที่รัดหัวดีครับ ดีเลย อือฮะ อือฮะ มันดีเฉพาะจุดนะฮะ ที่รัดหัว ดีเฉพาะตัว นะครับ โอเค สวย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  กาชาสุดท้ายครับ หนึ่งใบ จำจำหน่อยเถอะ จำจำหน่อยเถอะ โอ้โห ถ้าพูดถึงคืออันนี้เกลือนะฮะ โอเคครับ จุใจนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็สะสมมาสักพักหนึ่งแล้วนะ สำหรับประดับเนี่ยนะ กว่าจะได้หนึ่งร้อยใบนี่ ค่อนข้างนานพอสมควร โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ผมก็คงต้องขอลาไปก่อน ปลอดภัยไร้โควิด สวัสดีครับ